สวัสดีคนราศีมีนทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีมีนทุกๆคนจะสบายดีนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิดในเดือนกรกฎาคมของคนราศีมีน จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ตาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ลูน่าคุโรมิทาโร่ มาเริ่มมาว่าใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อน คุณเหนื่อย แต่คุณมีความสุข ควีนถือเหรียญ คุณอาจจะมีความพอใจอะค่ะ ในชีวิต ในตอนเนี้ย แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะต้องอยู่ในจุดที่สูงที่สุด ณ ตอนนี้ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นแบบเนี้ย มันจัดการได้ มัน control ได้ มันควบคุมได้คุณเข้าใจคำว่ารักตัวเอง คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็น คุณทำงานคุณเต็มที่ คนที่เห็นต่างจากคุณ คุณไม่แคร์ ใครที่ toxic คุณอยู่เหนือกว่าพลังงานพวกนั้น นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ให้คุณค่า ไม่ได้ให้คุณค่ากับความ toxic นั้น เพราะมันไม่มีประโยชน์ คุณเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความสุขของคุณ อะไรที่มันทุกข์ คุณไม่ให้ค่ามัน อืม จริง เอ่อ ถามว่า มีปัญหาบ้างไหมในชีวิต มี มีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แต่คุณเดินออกมา ปล่อยวางเป็น ถ้ามีปัญหาเราไปยึดติดกับปัญหา คุณรู้ว่าคุณจะทุกข์ ไปตลอดไปนาน อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจัดการชีวิตตัวเองได้ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะเป็นเดอะแบก ก็คือแบกครอบครัว แบก บางสิ่งบางอย่างไว้กับตัวเนี่ย แต่คุณก็มีความสุขดี คุณทำได้ มันมีคำนี้ขึ้นมา คราวนี้ เรามาดูเรื่องไม่คาดคิดกันเลยค่ะ เมื่อกี้ตาเปิดพลังงาน Energy มีควีนถือเหรียญถูกไหม แป๊บนึงนะคะ ตาอยากรู้ว่าเดทคืออะไร ไม่บอก ไม่บอกก็จะเปิดจนกว่าจะบอก ดื้อไหม อืม โอเค มันมีบางสิ่งบางอย่าง เรื่องไม่คาดคิดนะคะ ที่มัน ทำให้คุณต้องไปทุ่มเท สมมติคุณไปทุ่มเทให้กับใครบางคนในที่ทำงานก็ได้นะ หรือที่ทำงานก็ได้ เอ๊ะ มันก็ เออ กับคนหรืองานก็ได้ เออ เอาแบบนี้ แล้วมัน ไม่โอเค อืม คุณอดทนมาตลอด เออ ไม่ จะไม่คิดละ เหนื่อย จะไม่สนใจละ แต่มันไม่ได้ อืม มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับการระบบการจัดการของหัวหน้างาน ยกตัวอย่าง ไม่ชัดเจนเลย แล้วคุณก็อดทน เช่น ระบบการขึ้นเงินเดือน ในทีมมีห้าคน ทำไม ถึงไม่สามารถได้คะแนนเท่ากันได้ ทำไมต้อง ต้องมีการไล่ลำดับ ทำแล้วเงินเดือนมันก็ปรับขึ้นไม่เหมือนกัน คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย คุณรู้สึกไม่โอเคเลย นี่อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องของเงิน กับเรื่องของงาน อืม กับสิ่งที่คุณจะต้องเจอในเดือนกรกฎาคม แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ความกังวลเนี้ย คุณจะเปลี่ยนมันเป็นความคิดที่ว่า อืม ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าคุณจะโดนเอาเปรียบบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะรู้สึกไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกสับสน ผิดหวัง หงุดหงิดใจแค่ไหน แต่คุณยังมีทางเลือกอื่นนะ บางคนมีงานเสริม แล้วคุณก็รู้สึกว่า งั้นถ้าเธอทีทกับทีทฉันแบบนี้ที่ทำงาน ฉันก็จะไม่ทุ่มเทให้กับงานขนาดนั้น ก็ทุ่มเทให้กับเท่าเงินเดือน แต่คุณจะไปทุ่มเทให้กับงานเสริมของคุณมากกว่า ธุรกิจของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่างานหลักๆ ถ้าในกรณีของการที่มันเป็นเรื่องของคนน่ะ คุณพยายามไม่คิดมากเรื่องของใคร คุณพยายามที่จะแบบช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด อดทนกับคนคนนี้อยู่ตลอด ความอดทนของคุณมันมีจำกัด คุณจะไม่อดทนอีกละ ในเดือนกรกฎาคม คุณจะแบบ ไม่ไปโฟกัสที่เขาเยอะอะ เออ มันเหนื่อย คุณก็เลยไปโฟกัสที่ผลงานของตัวเองดีกว่า เอาชนะตัวเองดีกว่า จะมัวแต่ไปเอาชนะเขาแล้วให้เขาเปลี่ยนแปลงทำไม มันเสียเวลา คุณจะไปโฟกัสที่งานของคุณ แล้วก็สิ่งที่มันเคยคิดมากอยู่อะ ปัญหาค่ะ ที่มันรุมเร้า มันคิดมากอยู่ มันก็กลายเป็นว่าคุณปล่อยวาง เช่น ปกติคุณได้เงินจากงานประจำเท่า เท่าเดิมเลย แล้วคุณก็ได้เงินจากงานเสริมน้อย ยกตัวอย่าง รายได้ของคุณน้อย แต่กลายเป็นว่าพอเดือนกรกฎาคมอ่ะ คุณได้เงินจากงานเสริมเยอะ แต่เงินจากงานประจำเท่าเดิม ไม่งงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตาจะบอกว่า ทุกสิ่งอ่ะ มันอยู่ที่เราคิด ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ไม่มีเรื่องบังเอิญและมันเกิดเพราะพลังงานของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคิดอะไร คุณส่งความรู้สึกอะไรออกไป มันจะโดนตอบกลับมาแบบนั้น เพราะพลังงานไม่โกหก คุณคิดมากเรื่องอะไร นั่นเท่ากับคุณโฟกัสเรื่องนั้นนะคะ สิ่งที่คุณคิดมาก คุณจะปล่อยวางมันได้ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น คุณจะกลับมาตั้งหลักได้ คุณจะกลับมาคิดในแง่ดีได้ โอเคไหม ถ้าสมมุติ เออ บางคนมันเป็นแบบเรื่องคู่ เพราะตาเห็นควีนถือเหรียญใช่ไหม ถ้าควีนถือเหรียญเป็นคุณ คิงถือเหรียญเป็นเขาเนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา ความคิดมากอะไรบางอย่าง มันจะเป็นยังไงอะ เปิดให้เพิ่มนะ เรื่องคู่นะ มันจะเป็นยังไงต่อไป ปัญหานี้ โอ้ มันเหนื่อยนะ ถ้าเป็นเรื่องคู่นะคะ มันอาจจะมีความเหนื่อย บางเรื่องแหละเกิดขึ้นเหนื่อยที่จะคิดถึงละ เหนื่อยที่จะห่างกันละ เหนื่อยที่จะเป็นแบบนี้แล้วอะ เออ มันยังไง ไอสิ่งที่มันเป็นปัญหาสรุปสุดท้ายอะ มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีขึ้น เพราะคุณทั้งสองคนยังมีความรักกันมากๆ ยังมี passion ต่อกันมากๆ คุณเป็น The Sun เขาเป็น The Star นะคะ มันยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย The World คนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างจากคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นมันยังมีความรักให้กันอยู่เสมอ เป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่า ถ้าไม่เคยเจอกันเลย มันจะมีแผนการบางอย่างที่เขาจะมาเจอคุณ อันนี้ก็ลงลึกให้เรื่องคู่นะคะ โอเค มีเรื่องอื่นอีกไหมจ๊ะ ภาพรวม เดทอะ บางสิ่งบางอย่างที่อดทนมาตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะจบ แล้วคุณก็ยอมรับมันได้ด้วยนะ มาดูสิโอ้ The Sun ขึ้น จบละ The Tower คืออะไร เกี่ยวกับความรักแบบนึงนะคะโอเคเนี่ยเนี่ยคือคุณ หรือเขา ความรัก ไม่ว่ายังไงคนที่เป็นคู่กันก็คือคู่กันนะ ถึงมันจะแยกกันไม่เจอกันหรือยังไงอะค่ะ ยังไงมันก็เป็นคู่กัน หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ครอบครัวคุณมีความสุข คุณอาจจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาในการที่แบบไปเที่ยวก็ได้สำหรับบางคน หรือคุณอาจจะไปคนเดียว อืม ไปไหนคนเดียว หรือปลีกวิเวกอยู่คนเดียว แต่มันก็มีความสุขในรูปแบบของคุณ บางสิ่งบางอย่าง energy ของคุณเนี่ยดีนะคะ มันมีความสุข มันมีการพอใจในตัวเองอะ แล้วมันก็จะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณด้วย ตามองเห็นว่าไม่รู้ว่าคุณทำอาชีพอะไรกันบ้าง แต่อาชีพที่มันไม่ใช่งานหลักอะ มันจะประสบความสำเร็จมากๆเลย ในเดือนกรกฎาคม อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า The Tower คือ เอ่อ ถ้าคุณมีความคิดมากเรื่องคนรัก เรื่องเลือกใครดีนะ เออ จะตัดสินใจเลือกใครดี มันจะเป็นยังไงคะ มีควีนถือไม้เท้ากับควีนถือเหรียญ คุณจะคิดมาก เลือกใครดี แล้วมันจะสรุปยังไงคะ ไอเราก็อยากจะรู้นะคะ เอ่อ ถ้าไม่ใช่ฝั่งเขาเลือกเนี่ย ฝั่งคุณก็ต้องเลือก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเลือกได้แหละ อืม มันก็จะเลือกได้ หรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวเรื่องความรักที่แบบต้องคิดมาก ต้องวางแผน ต้องนู่นนี่นั่น มันก็จะวางแผนแล้วผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่ามี The Magician เข้ามา คุณจัดการได้อยู่แล้วนะคะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัว เออ แต่ไม่ต้องเครียดไป เพราะคุณจะจัดการได้แน่นอน มาดูเรื่องการงานกันหน่อยค่ะ ลงลึก งานของคนราศีมีนในเดือนกรกฎาคมค่ะ งานคุณได้เงินเยอะนะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวอะ แล้วมันจะเป็นยังไงคะ โอเค ไม่เป็นไร ถึงแม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ อืม เงินมีให้ใช้เพราะมาจากการทำงาน ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็มีเงิน ย้ำอีกรอบนะคะ ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นก็อย่าไปคิดมากแล้วไปดึงดูดมันมา เวลาคุณจะดึงดูดอะไรเข้าหาตัว มันไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียว ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากความคิดก่อน แล้วมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกนะคะ ถ้าควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองได้ ก็จะควบคุมชีวิตได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นงานก็อาจจะมีบางอย่างที่คิดมาก แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่คุณอาจจะคิดล่วงหน้าไปก่อน ก็อยู่กับปัจจุบันเยอะๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับโพรงจมูก เป็นผู้เฝ้าประตูโพรงจมูก ผู้เฝ้าโพรงจมูกนะคะ คราวนี้เรื่องความรักค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง คุณอาจจะมีความคิดถึงคนที่ไกลกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างที่คุณจะไปเจอคนที่ไกลๆก็ได้นะนะคะ ถ้าคุณคิดถึงเขามากๆเลยอะ อืม หรือมันจะเป็นการวางแผนก็ได้ ผ่านเพื่อนผ่านอะไรแบบเนี้ยนะคะ ความรัก มีบางคนคิดถึงคนคนหนึ่งมากๆเลย อยากไปหา อยากไปเจอ อยากไปคุย หรือบางคนเนี่ยมีสองคนในความสัมพันธ์ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เออ นะคะ หรือถ้าไม่ใช่แบบมีสองคนในความสัมพันธ์ก็หมายความว่ามันจะมีความคิดถึงมากๆเลยค่ะ คนที่ห่างไกล กรณีของคนที่มีความสัมพันธ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะ มันจะเป็นยังไง อันนี้มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่มีความคิดถึง มีความวางแผนมาจะมาเจอหรืออะไรเงี้ยนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีความสัมพันธ์อยู่แล้วเป็นไง มันอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องจัดการแหละ มันอาจจะตีกันเป็นเรื่องปกติ แต่คำว่าตีกันคือทะเลาะกันหยุมหยิมยุบยุบยิบอะนะ แต่ว่าคุณหรือเขาอะ ตอนที่ทะเลาะกันอะ มันดูเหมือนแบบไม่เป็นไร แต่มีใครสักคนหนึ่งอะ ไม่ว่าคุณหรือเขาอะ คิดมากและเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็นใคร การทะเลาะกันน่ะ การที่เราทะเลาะกันน่ะ ในความสัมพันธ์น่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เรายกระดับขึ้นนะ แต่ถ้ามันมีอะไรติดใจ อันนั้นน่ะมันต้องฮีลลิ่ง อะไรที่มันติดใจคุณไม่ว่าเรื่องอะไร ที่คุณคิดถึงมันอยู่อะ คุณต้องเยียวยา ถ้าคุณติดใจบางอย่างเกี่ยวกับเขาเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณต้องจัดการมันด้วยตัวของคุณเอง จะไปเคลียร์กับเขา จะมาเคลียร์กับตัวเอง แบบใดแบบหนึ่งอะนะคะ อืม คราวนี้มาดูเรื่องของเงินกันหน่อย เงินของคนราศีมีน ในเดือนกรกฎาคมค่ะ มีเงินอยู่แล้ว อาจจะมีการเดินทาง ใช้เงินไปกับการเดินทางไปต่างประเทศ ใช้เงินไปกับปาร์ตี้ สังสรรค์ งานแต่งงาน ไปหาเพื่อน งานเลี้ยงรุ่น อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่แล้วอะ มันมีบางอย่างเกี่ยวกับต่างประเทศนะ ที่คุณจะมีการวางแผนเดินทางนะคะ ไปหาเพื่อนก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาคนรักกันนะคะ อาจจะไปหาเพื่อนก็ได้ อาจจะมีการตัดสินใจ เดินทาง อืม ไปหาใครสักคนหนึ่งในเดือนกรกฎาคม หรือว่าในเดือนกรกฎาคมคุณจะคิด ว่าคุณจะไปไหน ในเดือนไหนสักเดือนหนึ่งนั่นแหละ แล้วคุณก็จ่ายเงินค่าตั๋ว ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็มีเงินให้ใช้ ไม่ต้องกังวล มาดูบทสรุปสิ เขาอยากบอกอะไร อืม จบเลยใบเดียวได้ไหมคะ The Sun โอ้โห เงินก็มี ความสำเร็จก็มี มั่นใจเข้าไว้ คุณมีทุกอย่าง คุณไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก นะคะ อะไรอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่า energy ของคุณน่ะ ถ้าคุณควบคุมมันได้อย่างที่ตาบอก ทุกอย่างก็จะสำเร็จ มาดูไพ่แนะนำค่ะ คนราศีมีนโอเคเลยนะ ถึงจะมีปัญหาบ้างก็เถอะ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ ไพ่แนะนำค่ะ เห็นไหม มันเป็นเรื่องคู่อ่ะ อืม เรื่องคู่ทำไมอะคะ ใครที่แบบห่างหายไปจากการมีคู่ ห่างหายไปจากการติดต่อ ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่ง มันจะเป็นยังไงมาดูสิ มันจะมีการกลับมา เออ มันจะมีการกลับมา ของการติดต่อกัน ถ้าเป็นเรื่องคู่ มันจะมีการ มี passion บางอย่างร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องคู่ ถ้าใครทำงานร่วมกับคู่เป็น partner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินมันจะดีมากๆ เอ่อ ถ้าสมมุติคุณสำหรับบางคนนะ ที่แยกกัน เอ่อ กับคู่อะไรเงี้ย กับใครบางคนเนี่ยอยู่ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสกลับมา ได้เจอกับเขา ได้คุยกับเขา ได้เรียนรู้กันไป นะคะ เพราะฉะนั้น คู่เนี่ย ถ้ามันถูกกำหนดมาแล้ว มันก็จะไม่แคล้วกันนะคะ คราวนี้ตาก็ใช้ไพ่สำหรับนี้ไปเลย ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ คนที่ปกป้องดูแลคุณอยากแนะนำแนะนำอะไรคะ สักสี่ใบนะคะ อย่ามัวแต่คิดมาก อย่ามัวแต่หวั่นไหว อย่ามัวแต่เครียด ปล่อยวางมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ คุณจะต้องปล่อยชิล ปล่อยวางบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เนี่ย เห็นปะ ขนลุกอะ คู่ขึ้นมาตลอด คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ถ้าคุณกังวลเรื่องคู่นะ มันจะมีการกลับมาของเขา มันจะมีการติดต่อกัน มันจะมีการเจอกันหรือว่าพูดคุยกันบางอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีมีนในเดือนกรกฎาคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ